แผ่นดินที่มีหลายชนเผ่า รวมกันเข้าเป็นไทยนคร แหล่งธรรมะธรรมชาติน่าสะออน เป็นกลุ่มเป็นก้อนย้อนมีวัฒนธรรม
สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแท็คบ้านโคกคือเก่านะครับ มื้อนี้ครับ เป็นบุญกฐินนะครับ มื้อนี้ เมื่อคืนนี้งานไปแล้วนะครับ เต็มโตไปแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อแห่กฐินเข้าวัดครับ เข้าวัดเข้าโบสถ์นะครับ อย่าลืมติดตามช่องบ่าวแท็คบ้านโคกนะครับ
โอเค
มื้อนี้สิมาถ่ายบรรยากาศบุญกฐินอยู่บ้านให้เบิ่งนะครับ อยู่ที่บ้านโคกกุงนะครับ นะครับ มื้อนี้ครับ มาเฮ็ดโรงทานนะครับ นะครับ อันนี้เป็นเงินกฐินนะครับ มาเฮ็ดโรงทานเอาซื้อน้ำมาแจกนะครับ เดี๋ยวมาเตรียมที่มาแจกน้ำให้พี่น้องกินนะครับ โรงทาน ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาได้เลยครับเด้อ มากินมาแซ่บกันได้ครับ มีแนวกิน มีเครื่องดื่มหลายอยู่ครับ บ่มีแต่เหล้านะ <laughs> เอา เดี๋ยวผมสิไปเตรียมของก่อนนะครับ ตั้งโต๊ะก่อน ใกล้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวมันสิบ่ทันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเตรียมของกันนะครับ นะครับ เตรียมน้ำไว้ครับ อันนี้ผู้สาวมาแจกน้ำนะครับ
มาแจกน้ำบุญกฐินค่ะ
แจกน้ำนะครับ ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีขนมพร้อมครับ มีขนมแจกนำนะครับ อันนี้ก็น้ำส้ม น้ำโค้กนะครับ นี่คนหน้าตาคนแจก
ว้าว
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เทนมาทำโรงทาน อันนี้น้องเทนมาทำโรงทานครับ น้องเทนมาทำโรงทานกับครอบครัว
อันนี้ครับ อันนี้เป็นโซนน้ำอ่ะ
ป้าคนเราจำบ่ได้มันผู้ใด วันใหม่ก็ซื้อนะคะ
โซนน้ำเป็นขนมนะครับ
เอาตัวใด เอาตัวใด
โอ้ สาวส่ำน้อย
สีเหลือง อะไรสีเหลืองคะ ว่าเอาสีไหน ชมทุกร้าน มา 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 อีมึงยังนะ
อันนี้มันยังไงนี่ ขนมโดนัท ขนมโดนัทบ่นี่
ค่ะ
อ๋อ ครับผม แวะมาได้นะครับ ครับโรงทานนะครับ ขนมน้ำนะครับ แวะมาได้นะครับ
ถ่ายเอาทุกมุมแล้ว
ชาเย็นนะครับ นะครับ มาได้นะครับ <laughs> ชาเย็นนะครับ อันนี้เป็นไอติมนะครับ
ว้าว
ไอติมนะครับ ไอติม มีแต่คนหล่อๆเลยนี่ <laughs> สองนิ้ว สองนิ้ว <laughs> นะครับ
เอามาใส่หมากส้มก่อนได้ เอาใส่เลย
ครับผม งามงามครับ งามงาม <laughs> อันนี้เป็นส้มเจลลี่นะครับ มาแวะกินได้ครับ อันนี้เป็นขนมเยลลี่ป่ะครับ
ฮะ
อันนี้น้ำ
น้ำกับขนม
มาแวะกินได้ครับ
กินเลย
<laughs> ครับ ตอนนี้กำลังสิเตรียมแห่ออกไปนะครับ
เตรียมความพร้อมเลย
บ้านนะครับ นี่ครับ เตรียมนะครับ อันนี้เป็นพานนะครับ เตรียมแห่ไปนะครับ ถ่ายรูปก่อน เตรียมแห่เข้าวัดแล้วครับ ครับ นี่แห่เข้าวัดแล้วครับ
เข้าวัดแล้วครับตอนนี้ก็กำลังเข้าวัดครับ ประตูโค้งมันก็งามอยู่เลย
ก็สิแห่เข้าวัดนะครับผม ประตูก็งามนะครับ ประตูเข้าวัดทางเข้าวัดนะครับ
อ่อนซ้อนแท้เด้พี่น้อง นครริมของอันผ่องผุด
ม่วนๆครับ
เมืองที่มีสามอย่างอันเป็นที่สุด
บุญบ้านเฮาครับ บุญกฐินนะครับ
โฮมอยู่หม่องเดียวกัน อ่อนซ้อนแท้เด้พี่น้อง นครริมของอันผ่องผุด เมืองที่มีสามอย่างอันเป็นที่สุด โฮมอยู่หม่องเดียวกัน หนึ่งคือพระธาตุพนมอันเอกองค์ สองคือสะพานข้ามโขงที่สวยจับใจ สามคือทิวทัศน์ริมฝั่งโขง เบิ่งเขาคดโค้งแขวงคำมวลงามหลาย ภูเขาหินปูนทางฝั่งลาว มองเห็นชัดเจนที่ฝั่งไทย มาเด้อ มาสัมผัสด้วยใจ เป็นตาอ่อนซ่อนหลาย นค รพนม
สวยงาม <laughs> อาจารย์ นะครับ แห่เข้าวัดแล้วครับ จาน จาน เออ ยาฮู โอ้ สุดยอด สุดยอด พ่อใหญ่ เห็นอยู่บ่ เห็น เห็น ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย แห่เรียบร้อยแล้วครับ เข้าศาลาวัดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ ผู้ใดอยู่ไกลบ้านก็คิดฮอดบ้านครับ บุญบ้านบ่เห็นดนนะครับ ม่วนอยู่ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวแท็คบ้านโคกด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ โอเค พอส่ำนี้แหละครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม